สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจแนวคิดกันวันนี้นะครับ ชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความเร่งรีบเนาะความคาดหวังแล้วก็แน่นอนความกดดันความเครียด ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วจริง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ทุกคนเจอจริง
ๆ ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองดูแนวทางหนึ่ง ในการรับมือกับความรู้สึกเหล่านี้กัน จากข้อความที่ตัดตอนมาจากหนังสือชื่อลดความกดดันวิธีพุทธจัดการความเครียดนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะนำเสนอ แง่มุมที่น่าสนใจต่างออกไปจากวิธีจัดการความเครียดแบบที่เราคุ้นเคยกัน
ๆ ค่ะ น่าสนใจค่ะ
หัวใจหลักที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เลยก็คือแนวคิดเรื่องการจัดการความเครียดด้วยธรรมะครับ แล้วก็วิธีคิดตามหลักพุทธเพื่อลดความกดดันในชีวิตเนี่ยแหละ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เบื้องหลังคำพวกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วมันอาจจะช่วยให้เรามองความเครียดในมุมใหม่ ๆ ได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
เป้าหมายก็คือการทำความเข้าใจนี่แหละครับว่า การใช้คำว่าธรรมะ หรือวิธีคิดตามหลักพุทธในบริบทของการลดเครียดเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ มันเป็นแค่ปรัชญาสวยๆ หรือว่าเป็นเครื่องมือที่แบบเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองมาสำรวจไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการนำหลักการที่มีมานานมากๆแล้วนะคะหลักพุทธเนี่ยมาเชื่อมโยงกับปัญหาสมัยใหม่อย่างเรื่องความเครียด ซึ่งจริงๆ แล้วหลักพุทธศาสนาเนี่ยมีมุมมองต่อธรรมชาติของจิตใจ แล้วก็สภาวะต่างๆ ของโลกที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะคะ กับวิธีที่เรารับรู้หรือตอบสนองต่อความกดดัน
อ๋อครับ
สิ่งที่น่าพิจารณาก็คือว่าการมองความเครียดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ในฐานะปัญหาที่แบบต้องกำจัดทิ้งไปอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะมองในฐานะปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจมันได้ พวกหลักการอย่างการมีสติ การเข้าใจความไม่เที่ยง หรือการมองเห็นว่ามันไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะมองความเครียดเป็นศัตรูตัวร้ายเลย
ค่ะ
กลายมาเป็นการเรียนรู้จากมันแทน งั้นเรามาเริ่มแกะจากส่วนแรกกันเลยดีไหมครับคำว่าจัดการความเครียดด้วยธรรมะ โดยเฉพาะหลักธรรมพื้นฐานที่คนมักพูดถึงกัน อย่างไตรลักษณ์เนี่ยครับ มันเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับกับเรื่องเครียดๆเนี่ย
ได้เลยค่ะ ไตรลักษณ์ซึ่งก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะคะอนิจจังก็คือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความเป็นทุกข์ หรือสภาวะที่มันทนอยู่ได้ยาก แล้วก็อนัตตาคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงสามอย่างนี้ถือเป็นแกนหลักเลยค่ะ ในการทำความเข้าใจโลกและชีวิตตามแนวพุทธ แล้วมันก็เอามาปรับใช้กับการทำความเข้าใจความเครียดได้ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
ครับ
เริ่มจากอนิจจังก่อนนะคะ ความไม่เที่ยงเนี่ย คือความเครียดส่วนหนึ่งมันมักจะเกิดจากการที่เราคาดหวังไงคะ ว่าอยากให้สิ่งต่างๆ มันคงที่ มันต้องเป็นไปตามแผนต้องเป็นแบบที่เราอยากให้เป็นเป๊ะๆพอไม่ได้ดั่งใจปุ๊บเราก็ผิดหวัง
ใช่เลยครับ เป็นบ่อย
กดดันเครียดใช่ไหมคะ การเข้าใจหลักอนิจจังเนี่ยคือการยอมรับค่ะ ยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็ดับไป ไม่มีอะไรอยู่ถาวรหรอกค่ะ แม้แต่สถานการณ์ที่ทำให้เราเครียด หรือตัวความรู้สึกเครียดเองก็ตามมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน
อ๋อ หมายความว่า ถ้าเราเข้าใจจริง ๆ ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้เสมอ ไอ้ความยึดติดว่า เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนั้นสิ แบบนี้สิ มันก็จะน้อยลงไป เหมือนเวลาเราวางแผนโปรเจกต์ไว้อย่างดีเลย แล้วเจออุปสรรคที่ไม่คาดคิดเข้ามาปุ๊บ แทนที่จะแบบหัวเสียว่าทำไมทำไมไม่เป็นตามแผน เราก็อาจจะมองว่าอ้อโอเค นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วความเข้าใจแบบนี้มันช่วยลดเครียดได้ยังไงครับ ในทางปฏิบัติจริง ๆ
คืออย่างนี้นะคะ การยอมรับความไม่เที่ยงเนี่ย มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ย ช่างมันไม่ทำแล้วไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการลดแรงต้านข้างในใจเราค่ะ พอเรายอมรับได้ว่า เออ ความเปลี่ยนแปลงมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนะไอ้ความคาดหวังที่มันไม่สมจริง หรือมันสูงเกินไปมันก็จะลดลง แล้วความรู้สึกผิดหวังหรือคับข้องใจ เวลาอะไรอะไรมันไม่เป็นไปตามแผน มันก็จะเบาลงไปด้วยค่ะ มันเหมือนกับลองนึกภาพเราพายเรือตามกระแสน้ำเทียบกับพยายามพายทวนกระแสตลอดเวลา อันหลังมันเหนื่อยกว่าเครียดกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
เห็นภาพเลยครับ เหนื่อยจริง
ค่ะ ข้อคิดสำคัญจากอนิจจังก็คือว่า ความเครียดเนี่ยมันมักจะรุนแรงขึ้น เวลาเราไปต่อต้านความจริงที่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น มันก็เหมือนเราถอดชนวนระเบิดความเครียดก่อนที่มันจะทำงานเต็มที่นะคะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการปรับมุมมองต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้า แล้วหลักทุกขังล่ะครับ ที่มักจะแปลกันว่าความทุกข์ อันนี้มันเข้ามาเสริมตรงไหนครับในการจัดการความเครียด เพราะฟังดูเผินๆอาจจะทำให้ เอ๊ะ รู้สึกแย่กว่าเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะคำว่าทุกขังในที่นี้นะคะ ความหมายมันกว้างกว่าแค่ความเจ็บปวดหรือความเศร้านะคะ มันหมายถึงสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมได้ยากนะคะ หรือความไม่สมบูรณ์ ความบีบคั้นที่มันมีอยู่ในทุกสิ่งเลย แม้แต่ความสุขเองก็ตามนะคะ มันก็ไม่จีรังยั่งยืน เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไป การเข้าใจทุกขังเนี่ยคือการเห็นว่าความเครียด ความกดดัน ความไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์เราอะค่ะ เป็นสภาวะธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร หรือไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัวของเราเลย
โอ้ ครับ
พอเราเห็นว่าความเครียดมันก็เป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนความรู้สึกอื่น ๆ ทั่วไปอะค่ะ มันจะช่วยให้เราสร้างระยะห่างทางใจกับความรู้สึกนั้นได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องแบบจมลงไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน หรือตีโพยตีพายว่าทำไมฉันต้องเครียดด้วย ฉันไม่ควรจะเครียดเลย การยอมรับว่า เออ ความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ มันช่วยลดความเครียดซ้ำซ้อนที่เกิดจากการที่เราเครียดเรื่องที่ตัวเองกำลังเครียดอยู่ได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เก็ตเลยครับ คือการยอมรับว่าความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆ เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแหละ ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมที่เราต้องผลักไสมันอย่างเดียว ทำให้เราไม่ไปทุกข์ซ้ำซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วอนัตตาล่ะครับ หรือความไม่มีตัวตน อันนี้ดูจะเป็นแนวคิดที่แบบ เข้าใจยากสุดเลย มันช่วยเรื่องความเครียดได้ยังไงครับ การไม่มีตัวตนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อนัตตาเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมมากๆเลยนะคะ แต่จริงๆ แล้วมีผลกับความเครียดเยอะมากค่ะ แนวคิดนี้เขาชี้ให้เห็นว่ามันไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นสารจริง ๆ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่แท้จริงแบบถาวรอยู่เบื้องหลังความคิด ความรู้สึกหรือร่างกายของเราหรอกค่ะ สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราหรือตัวฉันเนี่ยมันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวขององค์ประกอบต่างๆ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามเหตุตามปัจจัยไป
ครับ
ทีนี้ความเครียดจำนวนมากเลยนะคะ มันเกิดจากการที่เราไปยึดมั่นในตัวฉันหรือของฉันมากเกินไป เช่น ฉันต้องเก่ง ฉันต้องประสบความสำเร็จ ฉันห้ามผิดพลาดเด็ดขาด ชื่อเสียงของฉันต้องไม่เสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ นึกออกเลย
พอมีอะไรมากระทบตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ยึดถือเอาไว้แน่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกเจ็บปวด กดดัน เครียดมากๆเลย การเข้าใจเรื่องอนัตตามันจะช่วยคลายความยึดมั่นตรงนี้ลงได้ค่ะ
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราโดนวิจารณ์งาน ถ้าเรายึดมากๆว่า ฉันคือคนที่ทำงานเก่งมาก พอมีคนมาวิจารณ์ปุ๊บ มันจะเหมือนการโจมตีตัวฉันโดยตรงเลยทำให้เครียดเสียใจโกรธได้ง่ายๆ
จริงครับ
แต่ถ้าเราลองมองด้วยความเข้าใจเรื่องอนัตตา เราอาจจะเห็นว่างานชิ้นนั้นมันก็เป็นผลมาจากเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะ ความคิดเห็นที่ได้รับมามันก็เป็นแค่ข้อมูลอย่างหนึ่ง ไม่ได้มานิยามตัวตนทั้งหมดของเราซะหน่อย ความรู้สึกเจ็บปวดจากการต้องปกป้องอัตตาหรือตัวฉันมันก็จะลดลงค่ะ เราจะสามารถมองปัญหาหรือคำวิจารณ์นั้น เป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น มากกว่าจะเป็นปัญหาที่มาทำลายตัวฉันไปซะทั้งหมด
โห น่าสนใจมากเลยครับ คือมันเหมือนการลดความสำคัญของอีโก้หรือตัวตนที่เราแบกเอาไว้ลง ทำให้เราไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระทบต่างๆ อย่างรุนแรงเกินไป เพราะเรามองว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้กระทบแก่นแท้อะไรที่ไหนเลย เพราะแก่นแท้จริง ๆ มันก็ไม่มีอยู่ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
นี่แหละคือมิติของการใช้ธรรมะเพื่อทำความเข้าใจรากฐานของความเครียดสินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการมองให้เห็นถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ซึ่งมันช่วยปรับฐานคิดของเราเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็เกี่ยวกับโลกไปเลย
ทีนี้มาดูส่วนที่ 2 กันบ้างครับ คือ วิธีคิดตามหลักพุทธ อันเนี้ยมันมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากวิธีคิดหรือพวกเทคนิคการจัดการความเครียดแบบตะวันตกทั่วไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ใช่เลยครับ ปกติเราอาจจะนึกถึงการพักผ่อนออกกำลังกาย จัดการเวลา หรือไม่ก็หางานอดิเรกทำไปเลย แล้ววิธีคิดแบบพุทธเนี่ยมันให้เครื่องมือที่ต่างออกไปยังไงครับ
ค่ะ จุดเน้นที่สำคัญมาก ๆ ของวิธีคิดแบบพุทธนะคะ คือการให้ความสำคัญกับการทำงานกับข้างในค่ะ คือจิตใจ ทัศนคติ แล้วก็มุมมองของเราเอง มากกว่าที่จะมุ่งไปแก้ไขปัจจัยภายนอกอย่างเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเทคนิคจัดการภายนอก เช่น การบริหารเวลาหรือการพักผ่อนมันก็มีประโยชน์แล้วก็จำเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่วิธีคิดแบบพุทธเนี่ยจะลงลึกไปที่ต้นตอมากกว่า คือวิธีที่จิตของเรามันปรุงแต่งแล้วก็ตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆยังไง
อ๋อ ครับครับ
หัวใจสำคัญมาก ๆ เลยก็คือการฝึกสติหรือ mindfulness ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วนะคะ
ครับ คุ้นๆอยู่ครับ
ค่ะ สติในที่นี้ก็คือความสามารถในการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย กับใจ กับความรู้สึก โดยที่ไม่ต้องรีบไปตัดสิน ไม่ต้องรีบแทรกแซง แล้วก็ไม่ปล่อยให้ความคิดมันฟุ้งซ่านไปในอดีตที่มันแก้ไม่ได้แล้ว หรืออนาคตที่มันก็ยังมาไม่ถึง ซึ่งไอ้การฟุ้งซ่านนี่แหละค่ะ ที่เป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยของความเครียดแล้วก็ความกังวล
อ๋อ การมีสตินี่เองที่เรามักจะได้ยินควบคู่ไปกับการทำสมาธิ แต่จริงๆ แล้วมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยใช่ไหมครับ
เช่นแค่รู้ตัวว่า เอ้ย ตอนนี้กำลังหงุดหงิดนะ หรือรู้ตัวว่าใจเต้นแรงเพราะกดดัน โดยแค่รู้มันก่อนยังไม่ต้องรีบทำอะไรกับมัน ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การมีสติมันเหมือนเราเปิดไฟให้สว่างในห้องที่มืดๆนะคะ เราจะเห็นหน้าตาของความเครียดได้ชัดเจนขึ้น เห็นความคิดที่มันวนเวียนอยู่ในหัว เห็นความรู้สึกที่มันพลุ่งพล่าน เห็นปฏิกิริยาทางร่างกายที่เกิดขึ้น พอเราเห็นมันอย่างที่มันเป็น โดยที่เราไม่ถูกมันกลืนกินเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะมีพื้นที่มีทางเลือกในการตอบสนองมากขึ้นค่ะ
ครับครับ
ลองนึกภาพเหมือนเรายืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวมากๆเลยนะคะ เปรียบเหมือนความคิดและอารมณ์ที่ปั่นป่วน การมีสติก็คือการที่เราแค่ยืนดูอยู่ตรงนั้น รับรู้ถึงความเชี่ยวกรากของน้ำแต่เราไม่ได้กระโดดลงไปในกระแสน้ำนั้นทันที
อ๋อ ครับ
การฝึกรู้ทันลมหายใจ รู้ทันความรู้สึก รู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย มันก็คือการฝึกยืนอยู่ริมฝั่งนี้แหละค่ะ มันช่วยให้เราไม่ถูกพัดพาไปกับความเครียด หรืออารมณ์ต่างๆ ได้ง่ายค่ะ
โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันเหมือนเปลี่ยนจากที่เราเป็นนักแสดงที่กำลังอินไปกับบทบาทความเครียดสุดๆ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นผู้ชมที่เห็นภาพรวมของละครที่กำลังดำเนินไปอยู่แทน ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็ไม่ติดกับดักทางอารมณ์ได้ง่ายเหมือนเดิม
ใช่เลยค่ะ และการเป็นผู้ชมที่รู้ทันนี่แหละค่ะ คือผลของการปรับวิธีคิดของเรา มันไม่ได้ทำให้ปัญหาภายนอกมันหายวับไปในพริบตานะคะ แต่ทำให้เรามีเครื่องมือข้างในที่แข็งแกร่งขึ้นในการรับมือกับมัน เป็นการเปลี่ยนจากปฏิกิริยาตอบโต้ react แบบอัตโนมัติ เช่น เครียดปุ๊บก็ระเบิดอารมณ์ปั๊บ หรือวิตกกังวลจนนอนไม่หลับไปเลย มาเป็นการตอบสนองอย่างเข้าใจ response คือหยุดก่อน รับรู้ แล้วค่อยเลือกวิธีตอบสนองที่มันสร้างสรรค์กว่า หรือทำให้เราเป็นทุกข์น้อยกว่าค่ะ
เข้าใจครับ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่ว่าเพื่อลดความกดดันในชีวิตได้ยังไงครับ เพราะบางทีสถานการณ์ภายนอก เช่น ปริมาณงานที่เยอะมาก หรือปัญหาความสัมพันธ์แย่ๆ มันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม การปรับแค่ข้างในมันช่วยลดความกดดันจริงๆเหรอครับ
ค่ะ นี่เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือความรู้สึกกดดันที่เราประสบเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มาจากตัวสถานการณ์ภายนอก 100%เสมอไปนะคะ ส่วนสำคัญมากๆเลย มันมาจากท่าทีหรือมุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์นั้นๆ มากกว่า สังเกตไหมคะว่าสองคนเจอสถานการณ์เดียวกันเป๊ะๆเลย อาจจะรู้สึกกดดันไม่เท่ากันก็ได้ ขึ้นอยู่กับวิธีที่เขามอง แล้วก็วิธีที่เขารับมือกับมัน
อ๋อ จริงด้วยครับ
ค่ะ วิธีคิดตามหลักพุทธเนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ล่ะค่ะ โดยการปรับเปลี่ยนท่าทีภายในของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างแรกเลยคือการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การเข้าใจเรื่องอนิจจังที่เราคุยกันไปตะกี้ ช่วยให้เรายอมรับได้ว่า เออ บางสิ่งบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจริง ๆ การพยายามไปฝืนมันมีแต่จะยิ่งสร้างความเครียดให้ตัวเอง การยอมรับเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่คือการไม่เสียพลังงานไปกับการต่อต้านสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว
ครับ
อย่างที่สองคือการปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมจริงค่ะ การเข้าใจเรื่องทุกขังกับอนัตตา ช่วยให้เราลดความยึดมั่นในผลลัพธ์ที่ต้องสมบูรณ์แบบเป๊ะๆ หรือการที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจเราเท่านั้น พอความคาดหวังมันสมเหตุสมผลมากขึ้น ความผิดหวังแล้วก็ความกดดันมันก็น้อยลงตามไปด้วยค่ะ
อืม ครับ
และอย่างที่ 3 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ การมีเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion นะคะแทนที่จะคอยตำหนิตัวเองซ้ำๆเวลาทำผิดพลาด หรือเวลาที่รู้สึกเครียดเนี่ย ลองมองตัวเองด้วยความเข้าใจ แล้วก็ให้อภัยตัวเองเหมือนที่เราทำกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งอันนี้ช่วยลดแรงกดดันในภายในได้มหาศาลเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
พอเราฝึกปรับท่าทีเหล่านี้บ่อยๆนะคะ แรงเสียดทานข้างในใจเรามันจะลดลงค่ะ เหมือนเครื่องยนต์ที่ได้รับการหล่อลื่นอย่างดี ถึงแม้ภาระงานภายนอกมันอาจจะยังหนักเท่าเดิม แต่ความรู้สึกบีบคั้นหรือกดดันข้างในเนี่ยมันจะเบาบางลงไปเยอะเลย เพราะใจเราไม่ได้สร้างความทุกข์เพิ่มจากการไปต่อต้าน การไปยึดติด หรือการโทษตัวเองซ้ำๆค่ะ
เข้าใจแจ่มจ้างเลยครับ มันเหมือนกับการลดความร้อนที่เกิดจากแรงเสียดทานภายในใจเราเอง ถึงแม้ว่าความเร็วของสถานการณ์ภายนอก มันจะยังเท่าเดิมก็ตาม เป็นการสร้างพื้นที่สงบสงบข้างในท่ามกลางความวุ่นวายข้างนอก
ใช่ค่ะ ใช่เลย เป็นการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันทางใจ หรือ resilience นะคะทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ฟื้นตัวจากความผิดหวังหรือความเครียดได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่สูญเสียความสมดุลภายในไปง่าย ๆ ค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้ลองสำรวจแนวคิดเบื้องหลังชื่อหนังสือ ลดความกดดัน วิถีพุทธจัดการความเครียดกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของหลักธรรมพื้นฐานอย่างไตรลักษณ์ แล้วก็วิธีคิดเช่นการมีสติ การปรับมุมมอง ดูเหมือนว่าแก่นสำคัญเลยก็คือ การเปลี่ยนโฟกัสจากการพยายามไปควบคุมโลกภายนอก มาเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็บริหารจัดการโลกภายในของเราเองนี่แหละครับ
ค่ะ หัวใจอยู่ตรงนี้เลย
สรุปได้ว่าแนวทางนี้เนี่ยเสนอเครื่องมือทางความคิด แล้วก็ทางจิตใจ เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของความเครียด ความกดดันตามความเป็นจริง แล้วก็ผ่านความเข้าใจนั่นแหละนำไปสู่การลดความทุกข์ที่เกิดจากปฏิกิริยาอัตโนมัติของเราเอง การฝึกสติ การยอมรับความจริง การปรับมุมมองให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน พวกนี้เลยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือว่าการทำความเข้าใจหลักการพวกนี้เนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ กุญแจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอค่ะ การฟังหรืออ่านอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ มันต้องอาศัยการฝึกฝนจริง ๆ เช่นการลองหาเวลาฝึกสติสั้น ๆ ในแต่ละวัน การลองสังเกตความคิด สังเกตความรู้สึกของตัวเองเวลาที่เจอสถานการณ์ที่กดดัน หรือการฝึกมองสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่เป็นกลางมากขึ้นเรื่อย
ครับ ต้องลงมือทำ
ๆ ใช่ค่ะ ถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ การปรับมุมมองแล้วก็ฝึกฝนจิตใจตามแนวทางนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่มันคือการลงทุนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางใจในระยะยาวเลย อาจจะช่วยเปลี่ยนรูปแบบการตอบสนองต่อความเครียดของเราไปได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ เช่น ต้องอาศัยความอดทน ความสม่ำเสมอมากๆ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นผลทันทีเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องทำความเข้าใจหลักการให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นการหลีกหนีปัญหา หรือการมองโลกในแง่ร้ายอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างมีปัญญาแล้วก็มีเมตตา
เป็นประเด็นที่ต้องตระหนักไว้เลยนะครับ คือต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ ควบคู่ไปกับการลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องอดทนด้วย ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นการเดินทางเพื่อพัฒนามุมมอง แล้วก็จิตใจของเราเองไปเรื่อย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ๆ ครับ วันนี้เราก็ได้ลงสำรวจแง่มุมต่างๆ ของแนวคิดการจัดการความเครียดด้วยวิธีพุทธกันไป จากข้อความสั้นๆ ที่เรามีนะครับ ขอบคุณสำหรับการร่วมพิจารณาแนวคิดนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าคงพอจะให้ภาพรวมแล้วก็จุดที่น่าสนใจได้บ้างนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ ไม่ต้องหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบอะไรเลย แค่ลองพิจารณาดูเล่น ๆ ครับว่า หากเราลองนำหลักการสักอย่างที่เราคุยกันวันนี้ เช่น การสังเกตความไม่เที่ยงของอารมณ์ หรือการฝึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเนี้ยมาลองใช้กับสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกกดดันเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ จัง ๆ ดูสักหนึ่งสัปดาห์ อะไรจะเปลี่ยนไปบ้าง ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ